เรือนแพ สุขจริง อิงกระแสธารา
เพน
อ้าวพี่ริน
เอ่อ คือ <laughs> คือว่า พี่ <laughs> คือ โอ้ย เอานะเว้ย คือ พี่เมียจะให้เพนจ้ะ
อะไรเหรอจ๊ะพี่ริน อะไรเหรอจ๊ะ
พี่แต่งเพลงนี้ให้เพน
เพลงวันเพ็ญ
เพน เพน
แล้วเพนจะรู้ได้ไงว่ามันเพราะไหม พี่รินก็ต้องร้องให้เพนฟังสิจ๊ะ
จะมีคืนไหนที่แสงจันทร์งามเท่าคืนวันเพ็ญ แสงนวลช่ำเย็น ใครเห็นต้องเป็นหลงมองสะท้อนลำธารปานสายน้ำได้เคียงครอง แค่ได้เหลือบมองก็แอบอิจฉาไม่ไหว โอ้จันวันเพ็ญไม่เห็นหรือไรว่าใครใกล้บ้าน แงนมองแต่ฟ้า เฝ้าดูอยู่ไม่รู้ไหน อยากโน้มลงมา อยากคว้าไว้เคียงข้างกาย แต่หวั่นไม่ไหว ว่าจันทร์จะไร้เยื่อใย ก็เลยฝากรัก ไปด้วยเพลงบทนี้ รู้ไหมคนดี พี่ไม่เคยฝากใคร เพลงรักของพี่ มีไว้ให้เธอหนึ่งเดียวในหัวใจโปรดเก็บไว้ ฝากไปในเงาแสงจันทร์ โอจันทร์วันเพ็ญถ้าแม้เนื้อเย็นเห็นใจพี่หน่อย ก็จงอย่าลอย ลบไปในหมู่เมฆนั้น ไม่รักไม่ว่า อย่าหายหน้าให้ใจสั่น ขอชมแค่นั้นเก็บจันทร์ไปฝันก็พอ ก็เลยฝากรัก ไปด้วยเพลงบทนี้ รู้ไหมคนดี พี่ไม่เคยฝากใคร เพลงรักของพี่ มีไว้ให้เธอหนึ่งเดียวในหัวใจโปรดเก็บไว้ ฝากไปในเงาแสงจันทร์ โอจันทร์วันเพ็ญถ้าแม้เนื้อเย็นเห็นใจพี่หน่อย ก็จงอย่าลอย ลบไปในหมู่เมฆนั้น ไม่รักไม่ว่า อย่าหายหน้าให้ใจสั่น ขอชมแค่นั้นเก็บจันทร์ไปฝันก็พอ ทุกคืนในฝัน ขอมีแค่จันทร์วันเพ็ญ
ไอ้ลิน เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะ ร้องเพลงเสียงดังเชียว
<laughs> นี่ ข้ามีความสุขเว้ย แล้วที่เองล่ะ ยิ้มจนปากกระฉีกถึงรูหูอยู่แล้ว อิจฉาข้าเหรอวะฮะ
ข้าก็มีความสุขเว้ย
เอ็งไปเจออะไรมาวะ
ไม่บอกเว้ย
เฮ้ยไอ้แก้ว เฮ้ยไปเจออะไรมาวะ
เฮ้ยไม่บอกเว้ย
ไอ้แก้วบอกหน่อย
ข้าไม่บอกเว้ย
เฮ้ย บอกหน่อยไม่บอกเหรอ
ไม่บอก
ไม่บอกกัดหูนะเว้ย
ไม่บอกเว้ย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 
เฮ้ย พวกเอ็งมีอะไรกันวะ ไม่เห็นบอกข้าบ้างเลย คนเขามีความสุขกันน่ะ เอ็งจะไปเข้าใจเหรอวะไอ้เจน <laughs> แล้วพวกเอ็งรู้ได้ไงว่าข้าไม่มีความสุข ข้าก็มีความสุขเหมือนกันเว้ย
เอ็งไม่มีความสุขเหรอ
เออ
เฮ้ยพวกเราสามคนมีความสุข
พ่อลิน พ่อลิน อุ้ยพ่อลินจ้ะอุ้ยตาหัวเราะอะไรกันนักหนาเนี่ยพ่อลินนี่จ้ากับข้าวพี่พรก็แบ่งให้พ่อลินแน่
จักครู่ ขอบคุณนะจ๊ะพี่มน
อืมไม่เป็นไรจ้ะ
โอ้โหกลิ่น เอ็งได้กลิ่นไหมวะ โอ้ กลิ่นนี่หอมหอม ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้าโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบลืมเกือบลืมคือเท่าแก่เขาบอกว่าให้พ่อเจนอ่ะขึ้นไปพบด้วยนะ
เรื่องอะไรรู้ไหมจ๊ะพี่มน
อุ้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมาเหอะเดี๋ยวพี่จะพาไปมา เร็ว
เรื่องอะไรวะ เฮ้ยแก้ว กินข้าวไหมวะ น้ำพริกครกนี้เนี่ย ข้าตำกับมือนะเว้ย
เฮ้ย ไอ้ลิน เดี๋ยว
อะไรวะ
เอ็งไปทำกับข้าวบ้านเขาได้ไงวะ
<laughs> ข้าไม่บอกวะ
เจ้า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 
กับข้าวไม่อร่อยเหรอจ๊ะ
อร่อยครับ
อ่าเจน พ่อลือไปตำรวจนะ ฮะ
ครับ พ่อเป็นจ่าอยู่ที่อุทัยนะครับ
เออ แล้วแม่ลือ
แม่ หนีพ่อไปตั้งแต่ผมยังเด็กครับ
โอ้ อย่างนี้เนี่ย พ่อลือก็ตั้งความหวังกับลือไว้มากสิ
ใช่ครับ ท่านอยากมีลูกเป็นนายร้อยนะครับ
นายร้อยเหรอ <laughs> ลือแน่ใจเหรอ ว่าลือจะได้เป็นน่ะ
แน่ใจครับ เพราะตั้งแต่เด็ก ผมตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือ เพื่อที่จะสอบเข้าโรงเรียนในร้อย ผมอยากให้พ่อภูมิใจในตัวผมนะครับ แล้วถ้าวันหนึ่ง ผมได้เป็นนายร้อยแล้ว ผมก็คงจะมีฐานะมั่นคงพอ ที่จะดูแลพ่อ และสร้างครอบครัวของผมเองได้ครับ
อาเจน นำหน้าอย่างลือเนี่ยนะ คิดจะสร้างครอบครัวแล้ว ฮะ
ครับ ชีวิตของลูกผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ นอกจากมีอาชีพการงานแล้ว ก็จะต้องมีครอบครัว และดูแลคนในครอบครัวให้มีความสุขที่สุดนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ครับ
อ่า อ่าอ่า ข้าวนอนอาข้าวนอนอา อ่า
เท่าแก่ครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับเท่าแก่ครับ
หรือมีอะไรก็ว่ามารอฟังอยู่
คือ ผมชอบเพนนะครับ เท่าแก่ครับ คือที่ผมบอกว่าผมอยากมีครอบครัว ผมคิดว่า ผมได้เจอผู้หญิง ที่ผมอยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันแล้ว ผมจริงจังนะครับเท่าแก่ ผมอยากจะดูแลเพน และอยากแต่งงานกับเพนครับเท่าแก่
พูดจบยัง จบแล้วใช่ไหม
เท่าแก่ครับ
ฮาเจน หรือนี่กล้าเลยนะ กล้าเลย ที่มาพูดโกงๆกับอ้ว อ้วมีลูกสาวคนเดียว คืออาเพน อ้วก็อยากให้อาเพนอ่ะอีมีคู่ครองที่ลีแต่สมัยนี้ แค่ลมปากคงอ่ะ มันเชื่ออะไรไม่ได้หรอก ถ้าลือ คิดจริงจังกับอาเพน ลือต้องไม่ทำอะไรให้อาเพนีเสียหายนะ จนกว่า จนกว่าลือจะเรียนจบได้เป็นนายร้อยห้อยกระบี่อย่างที่ลือว่าไว้อะ ถ้าลือทำได้อย่างที่ลือว่าจริง ถึงวันนั้น ว่าจะไม่ขัดขวาง
เรือนแพ สุขจริง อิงกระแสธารา